สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมของชาวราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมังกรทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีมังกรว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยชาวมังกรก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานี่ให้มันผ่านไปได้นะครับ ต้องรองรับอารมณ์ต้องทำหลายๆอย่างเนี่ยเพื่อเป็นการเอาอกเอาใจหรือเป็นการควบคุมเขานะไม่ให้เขาทำตัวนอกลู่นอกทางจนเกินไป เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันผ่านพ้นวิกฤตแล้วก็ ผ่านเป็นความรักได้ยาวซึ่งคุณก็ต้องจัดการค่อนข้างเยอะเหมือนกันในอดีตที่ผ่านมา แต่ช่วงปัจจุบันล่ะเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงปัจจุบัน 30 มิถุนายนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกัน ช่วงปัจจุบันคุณเองค่อนข้างเหนื่อย ในความสัมพันธ์นี้มากๆเลย รู้สึกว่าทำไมฉันต้องพยายามอยู่แต่ฝ่ายเดียวนะเนี่ยทำไมเขาดูไม่มีความพยายามเลยนะ แต่ว่าคุณเองก็ยังรักเขาอยู่ก็ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับ ซึ่งเขาเองตอนนี้คิดยังไงเขาเองก็คิดว่าทำไม ที่ช่วงนี้คุณเรื่องเยอะเรื่องมากมีข้อแม้นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยเขาเองก็เหนื่อยแล้วก็เบื่อเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเขาเองก็ยังรักคุณก็ยังอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไปต่อได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คุณเองก็ยังอยากเก็บความสัมพันธ์อยากเก็บเขาเอาไว้เงี้ยแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์เนี้ยให้เป็นระยะยาวให้ได้เลยนะครับฉะนั้นช่วงนี้คุณเองจะพยายามประคับประคองแล้วก็พยายามใครมายุ่งวุ่นวายอะไรคุณ ก็จะ จัดการทั้งทางตรงและทางอ้อมมากๆเลยเพราะอะไรเพราะว่าคุณเองก็รักเขาแหละนะพอรักเสร็จเนี่ยก็เลยคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ระยะยาว แต่เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้แหละว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเป็นการกระทำเพราะความรักแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งบางจังหวะเนี่ยเขามองว่าคุณทำมากจนเกินไปหรือเยอะจนเกินไปมันทำให้เขารู้สึกอึดอัดนะแล้วก็รู้สึกว่า แต่ก่อนเนี่ยเขาเคยโลดแล่นเคยเฉิดฉายเคยแพรวพราวมีคนมาชอบตอนนี้พอคุณมา control ควบคุมเขามากๆเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นมันหายไปซึ่งเขาเอง ก็ใจหนึ่งก็รักคุณแต่อีกใจหนึ่งก็ยังอยากสนุกอยู่นะครับนะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่1-7 กรกฎาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่8-15 กรกฎาคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีมังกรบางท่านส่วนน้อยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู 1-7 กรกฎาคมของเราช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวมังกรช่วงนี้ชาวมังกรก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาความขัดแย้งในความคิดไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงมากนักเพราะว่าเขาเองจะยอมคุณเพราะคุณเองจะมีเหตุผลนะอ้างนู่นอ้างนี่พูดนู่นพูดนี่จนเขายอมคุณเกิดขึ้นนะครับซึ่งคุณก็รู้สึกว่า เป็นไงล่ะฝีมือฉัน control เขาได้นะควบคุมเขาได้อยู่ซึ่งเขาเองช่วงนี้นะก็จะมีพฤติกรรมทำตัวไม่ค่อยดีบ้างแอบไปทำอะไรลับหลังบ้างนะครับเกิดขึ้นแต่เพียงแต่ว่าไม่ว่าจะทำอะไรเกิดขึ้น ทำอะไรไม่ดี คุณจะรู้ทั้งหมด และคุณจะจัดการได้นะ แอบไปเจ้าชู้เหรอ ฉันรู้นะ ฉันจัดการได้ มันเป็นลักษณะนั้นเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่8ถึง15 กรกฎาคมล่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ8ถึง15 กรกฎาคมเนี่ย ช่วงนี้เขาเองจะค่อนข้าง เรียกอะไรล่ะ อยากไปนู่นไปนี่หรือทำนู่นทำนี่นะ ไปบริหารเสน่ห์นะ บางคนบางท่านบางคนไปเจอเขาอยากไปบริหารเสน่ห์หรือไปนู่นไปนี่ ไปท่องเที่ยวเกิดขึ้น ซึ่งจะมาขอคุณ ซึ่งคุณเองก็รู้สึกว่า อ่ะ ให้ก็ได้นะ อ่ะ เธออยากจะไปนี่เหรอ อ่ะไปสิ เธออยากจะไปเที่ยวเหรอ เอาไปสิ ฉันไม่ว่ากัน ให้อนุญาตไป เพราะเขามาขอแบบดีๆใช่ไหม แต่พอไปเสร็จเนี่ย เขาคิดว่าจะหลุดพ้นจากคุณไหมไม่นะ เพราะคุณเองอ่ะ ประมาณ 80% จะมีสายสืบตามไปสืบตามไปส่องอยู่นะครับ บางท่านบางคน 20% เนี่ย คุณไปเองเลย อ่ะ เธอไปเหรอ ฉันไปด้วย เป็นลักษณะนี้เกิดขึ้น ซึ่งเขาเองก็รู้สึกว่า ทำไมคุณค่อนข้าง ไล่อะไรนะ ไล่ทันเขาหมดเลย เป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับนะ ซึ่งคุณเองก็รู้สึกว่า ก็รู้ทันนะ <laughs> มันเป็นลักษณะนี้ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีมังกรไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีมังกรท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติม มีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า